สวัสดีครับ ช่องหลวงกิจครับ วันนี้ช่องหลวงกิจ ได้มีโอกาสมา เดินตามหลวงตาครับ นี่ให้ดูบรรยากาศภายในเต็นท์นะฮะก่อนที่หลวงตาบุญชื่นนะจะเดินออก ธุดงค์ นะผมให้ดูนะฮะผมให้ดูบรรยากาศครับ โอ้โหญาติโยมมานั่งรอให้หลวงตาเคาะโอ่งก่อนที่จะ ออกจากโรงเรียนบ้านดิน กล้องนะครับ นี่ให้ดู โอ้นั่งในเต็นท์นี่เยอะมาก ได้เวลาแล้วฮะหลวงตาได้เวลาที่จะออกเดินธุดงค์แสวงบุญนะครับ เดี๋ยว อีกประมาณ 10 กิโลนะครับ ถึงจะถึงท่าชนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูบรรยากาศก่อนว่าผมเยอะขนาดไหน ตอนนี้ 6:43 นาทีแล้วครับ 6:43 นาที บรรยากาศภายในเต็นท์นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ก่อนที่จะ หลวงตาจะออกเดิน ธุดงค์โอ้โหนี่ นั่งเต็มเลยครับ ขอบคุณมากครับ ช่องหลวงกิจครับ ยังไม่ผ่านกฎ ของ YouTube ครับ ดูแล้วอย่าลืมจะกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนหลวงตาจะออกเดินธุดงค์